สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมือถืออีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Meizu สิบเจ็ด มีอะไรบ้างติดตามครับ คาดว่าจะเปิดตัว สอง รุ่นนะครับ มี Meizu สิบเจ็ด ธรรมดา แล้วก็ Meizu สิบเจ็ด Pro เดี๋ยวเรามาดู Meizu สิบเจ็ด ธรรมดาก่อนนะ ในส่วนหน้าจอนะครับจะให้มาเป็น OLED ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี สองพันสามร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ค่า refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม ตัวนี้บางข่าวก็บอกว่าหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสี่ หกจุดเจ็ด บ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ ในส่วนของกล้องหลังจะให้มาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มีเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็เลนส์ที่สองเป็นเลนส์ telephoto เลนส์ซูมนะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ และเลนส์ที่สามเป็นเลนส์ wide สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็มีไฟแฟลชแถมมาให้นะครับ ไอที่วงเหมือนกล้องนั่นคือไฟแฟลชนะครับ วิดีโอสามารถถ่ายได้ สี่ เค สามสิบ เฟรม และ หกสิบ เฟรม แล้วก็ Full เอช ดี อีก สามสิบ เฟรม กล้องหน้ามีความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเหมือนกัน แต่บางข่าวนะครับบอกว่ากล้องให้มา สี่ ตัว และมีไฟแฟลชอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าให้ผมเดานะ ไอตัวกล้องที่สี่ก็อาจจะเป็น depth sensor วัดระยะแหละครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู ที่ให้มาจะเป็น Snapdragon แปดหกห้า เป็นตัวแรงที่สุดแล้ว มีแรมสองขนาด มีหกจิกกับแปดจิก และรอมมีสองขนาด มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกกับ สองร้อยห้าสิบหก ในส่วนของแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ คาดว่าจะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่บางข่าวก็บอกให้มา ห้าพัน นะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ แล้วก็รองรับแบบชาร์จไร้สายด้วยนะ แต่ยังไม่ได้ระบุมาว่าชาร์จไร้สายนี้กี่วัตต์ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ระบบสแกนลายนิ้วมือด้านหน้าตัวเครื่อง แล้วก็เป็น Android สิบ ด้วย ส่วนสีตัวเครื่องนะครับ คาดว่าจะมีทั้งหมด สี่ สีมีสีดำ สีเขียว และสีม่วง แล้วก็สีเขียวเข้มนะครับ อันนี้พอดีผมไปเห็นในเว็บไซต์มาว่ามันมีเคสของมือถือรุ่นนี้นะครับ มันมีหลายสีก็เลยคาดเดาว่าอาจจะมีสีสีนี้ อันนี้ยังไม่ confirm นะ ถ้าท่านชอบข่าวสารของเรา รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึง